สวัสดีครับน้องทั้งสองครับ
ครับผม
ค่ะ ต้องถามหน่อยค่ะวันนี้เราพูดถึงเรื่องแรงงานเมียนมาเนี่ยที่มาอยู่ในไทยแบบผิดกฎหมายที่จริงปัญหาที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยมีอะไรบ้างคะ
ปัญหาที่ตามมาก็คือถ้า ส่วนตัวเลยก็คือว่าอาชญากรรมปัญหาสังคมการมาตั้งเป็นกลุ่มก้อนการมาพัฒนาไปเป็นแก๊ง โน่นนั่นนี่นะฮะที่ทำลาย
ค่ะ
ประเทศไทย
อืม
ผลการสำรวจของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติคนไทยกังวลเรื่องของแรงงานต่างด้าวในเรื่องของความปลอดภัย
อืม
ค่ะ
ในชีวิตทรัพย์สินและก็การไปเรื่องของอาชญากรรมอันนี้ผลการสำรวจของ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ครับ
เมื่อกี้น้องทั้งสองพูดถึงการ จัดระเบียบผมเคยเข้าไปเกี่ยวข้อง
อ่า
กับการจัดระเบียบก็คือว่าจ่ายเงินสำหรับให้แรงงานเหล่านี้เนี่ยนะครับไปขึ้นทะเบียนให้ถูกต้อง
อืม
ค่ะ
สุดท้ายก็เหมือนเดิม
อ้าว
อืม
ผมคิดว่าใช่เราก็ทราบกันอยู่เยอะถูกไหมครับก็ผมเสียไปประมาณสัก
ค่ะ
20,000 อ่ะพอผมจ่ายไปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ไปที่อื่นครับ
อ่า
อื
อ๋อคือเดี๋ยวต้องอันนี้ต้องขยายความให้คุณผู้ชมกับนิดนึงฮะอาจารย์อัดอยากให้อาจารย์อัดขยายความนิดนึงคือเดิมเนี่ยตอนที่เรามีการจัดระเบียบตรงนี้ก็คือว่านายจ้างต้องเป็นคนออกเงินถูกไหมฮะอาจารย์อัดฮะ
ม ค่ะ
ใช่
อ่า
ใช่ พอก็ผมไปจ่ายทำให้เขาเอกสารครบถ้วนเขาก็ไปครับผม
หนีไปอืม้
โอ ฮะ
ครับผม
แสดงว่า
แล้วก็ผมคิดว่าไอ้นโยบายนั้นก็มันก็หายไปเลยนะ
ค่ะ
อ่าเพราะว่า
ก็โอเคมันอาจจะจัดระเบียบได้ระดับหนึ่งอะ
อืม
อ่ะ
แต่วันนี้โอเค
อืมอืม
ฮะ
มันยุคสมัยเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยน
อืม
ค่ะ
นะฮะณวันนี้ณปีนี้ผมคิดว่าคำว่าจัดระเบียบในที่นี้สื่อไปทางรายการของน้องก็คือว่า
อืม
เอาขึ้นมาเป็น ลงทะเบียนเป็น database ให้มันชัดเจน
อืม
อืม
ทำไมมันเป็นแบบนั้น
อืม
วันนี้ตัวเลขทางการบอกว่ามีอยู่ 3.3 ล้านคน
อืม
แต่จริงๆมันต้องคูณ2นะครับ
ฮะ
ประมาณสัก5 ล้านตัวเลขผม5 ล้านตัวเลขสสเขา6 ล้าน
ค่ะ
เออ
นะก็โอเคประมาณนั้นเนี่ยใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
อ่า
เพราะนั้นก็คือถูกกฎหมายขึ้นไปถูกต้องเนี่ย3 ล้านกว่าอีกไม่ถูกต้องอีกประมาณเกือบ3
อ๋อ
ล้าน
ครับผม
ไอ้3 ล้านกว่าที่ไม่ถูกต้องเนี่ย
อืม
เอามาขึ้นเป็นระบบให้หมด
อืม
อืม
ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องยากเลยกระทรวงมหาดไทยตม.นะครับหน่วยงานความมั่นคงคุณมาเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาแชร์กัน
อ่า อืม
นะครับในแรงงานเหล่านี้5 ล้านคนตัวเลขผมนะไม่เอาตัวเลขสส
ครับ
ผมแยกเป็น3ก้อนครับน้องครับ
อืม
1ก้อนที่เป็นแรงงานทั่วไป
ค่ะ
ครับ
2ก้อนที่ก้อนแรงงานทั่วไปนี่มีมานานแล้ว
อืม
น่าจะเป็นสัดส่วนใหญ่สุด ก้อนที่2เป็นก้อนที่เป็นเข้ามาเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกในเมืองไทยไอ้นี่น้อยหน่อย
อืม
อืม
ก้อนที่สามในล่าสุดเลยจากปัญหาทางการเมืองเขาอะ
ครับ
ก็คือ ปฏิวัติในบ้านเขาอะก็คนมีกระตังนักธุรกิจ
อืม
เข้ามาในประเทศไทยเยอะก็คือพม่านะไม่ใช่เจ้าอื่นพม่าเข้ามาซื้อคอนโดเข้ามาตอนแรกมาอยู่ชั่วคราวอยู่ไปก็ต้องซื้อคอนโดชักจะอยู่
อืม ค่ะ
อืม
ถาวรอยู่ถาวรก็ต้องทำอะไรครับก็ต้องหาลู่ทางในการทำมาหากินในการทำธุรกิจสิครับ
อืม
อืม
ครับ
อาจจะ ง่ายๆก็คือหนึ่งให้คำปรึกษา
อืม
บริษัทให้คำปรึกษาใครอยากจะเข้ามาเมืองไทยก็ให้คำปรึกษาได้
อ่า
อืม
สอง อยากจะทำทัวร์ไปเที่ยวจากไทยไปพม่าหรือจากพม่ามาไทย
อืม
หรือทัวร์ถ้าภาษาอังกฤษดีหน่อยก็อาจจะไปทัวร์ในประเทศอาเซียน
อืม
หรือไปทัวร์ในยุโรปก็ไป
ครับ
ค่ะ
ก็มีเหมือนกัน
อ่า อืม
ในสามก้อนนี้ รัฐบาลต้องเอาขึ้นมาดู
อ่า
database ให้หมดจาก
อืม
พูกันระหว่างหน่วยงานต่างๆให้มันชัดเจน
โอ้
อันนี้แรงงานก้อนที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
แรงงานก้อนที่สองก็คือแรงงานเด็กที่เรียนหนังสือในเมืองไทยเด็กต่างด้าวที่เรียนหนังสือในเมืองไทย
อืม ค่ะ
อ่า
ตัวเลขผมประมาณแสน
อืม
อืม
ตัวเลขแหล่งอื่นๆเขาบอกมีประมาณ300,000
โอ้โห
มีประมาณ300,000เด็กเหล่านี้จะเข้าสู่ตลาดแรงงานในบ้านเราด้วย
อืม
อ๋อครับ
ปัญหาจะยิ่งใหญ่ขึ้นผมคิดว่าไอ้นี่เนี่ยถ้าเปรียบน้องครับเปรียบได้ว่า ฝีนะเป็นฝีนะ
อื
ฝีนี่ไม่รู้มันไม่รู้มันจะแตกเมื่อไหร่นะ
ม
อืม
มันก็ค่อยบวมขึ้นไปเรื่อย
อืม
ค่ะ
ครับผม
ๆเพราะปัญหามันใหญ่
อืม
อืม
นะเราปล่อยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันก็ตัวเลขมันก็โป่งไปเรื่อยๆถ้าทั้งหมดเลยที่ต่างด้าวที่เข้ามาไม่ใช่เฉพาะพม่าเนี่ยมีอยู่7
ครับ
ล้านคน
อ่า
ค่ะ
ในอีก5หลังจากนี้เนี่ยจะขึ้นเป็น10 ล้านคน
อื
โอ้โ
ม
ในไม่เกิน5
ห
ปีข้างหน้า
ครับผม
มากที่สุดเนี่ย เข้ามาปีละ150,000 คน150,000 คนเนี่ยเป็นแรงงานจากพม่า
ค่ะ
อืม
เริ่มมาเป็นอะไรเริ่มมาเป็นขาย
ครับ อ่า
อาหาร
ครับผม
อืม
เริ่มมาเป็นเปิดแผงขาย
อ่า
ผักผลไม้
ค่ะ
เออ
เริ่มมาทำอาชีพมีบางคลิปบอกว่ามาทำ เปิดซาลอน
อ่าใช่เดี๋ยวนี้อาจารย์
อืม
เริ่มไปเรื่อยๆแล้วเริ่มไปเรื่อยๆแล้วเห็นไหม
ทีนี้ขออนุญาตถามต่อฮะอาจารย์ฮะเพราะเดี๋ยวเวลาจะไม่พอวันนี้คือถามอาจารย์เลยอ่ะจัดระเบียบเรื่องหนึ่งอาจารย์คิดว่ารัฐบาลจะแก้ได้ไหมหรือมีวิธีอื่นๆอีกไหมนอกเหนือจาก
มันเริ่มไปเรื่อยๆ
อืม
การจัดระเบียบมาขึ้นทะเบียนมาลงทะเบียนทั้งหลายเนี่ยฮะอาจารย์
แก้ได้แต่ว่าใครจะต้องมีคนที่มาทุบโต๊ะว่าจะต้องเสร็จภายใน1 ปีเนี่ย จะต้องเสร็จภายใน1
อืม
ปีเนี่ยใครกล้าทุบโต๊ะบ้าง
อืม
เพราะนั้นถ้านายก อุ๊งอิ๊งกล้าที่จะทุบโต๊ะว่า
ครับ
database พวกนี้ให้มันถูกต้องสามารถรู้ได้หมดว่าคนนี้อยู่ที่ไหนทำงานที่ไหน
อืม
อืม
เราสามารถลดอาชญากรรมได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นทุบโต๊ะมันใน1 ปีต้องจบ
ค่ะ
อืม
นะครับอันที่สองก็คือว่ามันดียังไงถ้าจัดระเบียบเนี่ย
อืม
คำว่าจัดระเบียบแต่พูดให้ชัดก็คือให้เขามาขึ้นลงทะเบียนให้หมด
อืม
อืม
เราจะช่วยลดปัญหา อาชญากรรมอาชญากร
อืม
นะครับปัญหาสังคมไปด้วยอันที่หนึ่งอันที่สองผมคิดคร่าวๆนะครับ
ครับ
ผมเนี่ยจ่ายเงินให้กับแม่บ้านชาวพม่า
อืม
เขาไม่ต้องเสียภาษีรายได้นะครับ
อื
อื
ม
ไอ้ก้อนนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ2
มอ่ะ
ถึง 3 ล้านคน
โอ้โห
ผมคิดคร่าวๆว่าถ้าให้เขาเข้ามาอยู่ในระบบก็คือขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อย
ครับผม
ประเทศไทยจะมีรายได้จากภาษีประมาณ 20,000 ล้านบาท
ค่ะ
20,000 ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ค่ะคราวนี้มีค่ะมีคำถามอีกเขาถามต่อเลยหลังจากที่อาจารย์บอกว่าโอเคเข้าระบบแหละ
เห็นไหม
อืมอืม
อันนี้ก็ดีแต่ถ้าสมมติว่าชาวเมียนมาไม่เข้าระบบล่ะหลายๆคนบอกว่าถ้าเขาหนีกลับประเทศหมดคราวนี้เราไม่มีแรงงานเอา ไว้ทำงานอย่างเงี้ยต้องทำยังไง
เพราะ น้องครับไม่มีทางที่เขาจะหนีกลับประเทศครับ
ค่ะ อืม
อุ้ย
ประเทศเขาเนี่ยไม่มีงานทำประเทศเขาการเมืองวุ่นวายมากไม่มี
ค่ะ
ครับ
ทางที่เขาจะหนีกลับประเทศแล้วยังไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ว่าการเมืองในประเทศเมียนมาเนี่ยมันจะจบอย่างไร
อืม